สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้เจอกันข้างนอกอากาศดีนะคะเพราะมาเข้าประเด็นกันเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายคำถามมีหลายคนนะคะที่สงสัยที่จะมีแบบว่าแชทกับผู้ชายแชทกับฝรั่งแล้วแล้วก็ผู้ชายฝรั่งเนี่ยมีแผนสิเดินทางมาเดทนะคะมาหามาเยี่ยมที่เมืองไทยนี่ ควรจะทำตัวยังไงนะคะมีหลายคำถามมีหลายคนมากเลยนะคะสิส่งคำถามนี้นะคะว่าสงสัยว่าเราควรจะทำยังไงนะแต่ว่าพี่ลินไอตรงนี้นะคะพี่ลินบ่สามารถให้คำแนะนำหรือว่าอีหยังใดนะคะแต่ว่ามื้อนี้พี่ลินจะมาแชร์นะคะ จะมาเล่าว่า ในกรณีของตัวพี่ลินเองนะคะพี่ลิน เฮ็ดจังใดนะคะแล้วก็ถ้าใครอยาก จะเอาไปเป็นแนวทางหรือว่าเอาทำตามอันนี้พี่ลินก็บ่ได้ว่านะคะ เพราะว่าที่พี่ลินบ่กล้าแนะนำเพราะว่าพี่ลินคือแต่ละคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงเธอคือแต่ละสถานการณ์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะแล้วแต่คนแล้วแต่สถานการณ์พี่ลินก็บ่กล้าไปแนะนำว่าสมควรที่เฮ็ดจังไดแต่ว่ามื้อนี้พี่ลินจะมาเล่าเกี่ยวกับตัวของพี่ลินเองนะคะ เพราะว่าพี่ลินผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ แรกๆนะคะที่ตอนนั้นนะจังที่รู้ๆกันอยู่พี่ลินเจอกันกับแฟนนะคะแฟนพี่ลินฝรั่งที่เป็นชาวเป็นฝรั่งประเทศนอร์เวย์นี่แหละนะคะเจอกันในแอปหาคู่นะคะไทยเลิฟลิงมันมาละแล้วตอนนั้นก็เริ่มแชทกันก็ได้ประมาณแชทกันอยู่เกือบ 3-4 เดือนนะคะ 3-4 เดือนประมาณ3 เดือนอะตีพอ3 เดือน คือหลังจากเริ่มแชทกัน3 เดือนแล้วเขาก็ตัดสินใจเดินทางไปนะคะบินไปเยี่ยมพี่ลินอยู่ที่เมืองไทยนะคะ คือนี่ เป็นประเด็นที่ทุกคนอยากจะรู้ว่าเราควรจะทำยังไงแล้วก็พี่ลินก็จะมาบอกว่าพี่ลินเฮ็ดจังไดนะคะ ถามว่าพี่ลินทำยังไงนะคะครั้งแรกที่ฝรั่งบินไปหาพี่ลินที่เมืองไทยพี่ลินทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยที่พี่ลินต้องเฮ็ดนะคะพี่ลินเริ่มต้นในการดูแลตัวเอง ทำตัวเองให้สวยนะคะดูแลตัวเองให้สวยคือเริ่มที่จะแบบว่าอาบแดดนะคะทำผิวให้ดูสวยดูดีนะคะดูสะอาดสะอ้านอันดับแรกเลยที่พี่ลินเฮ็ดนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะ แน่นอนอยู่แล้วฝรั่งเวลาที่เขาเดินทางไปเยี่ยมสาวไทยเยี่ยมเฮาที่เมืองไทยเขาต้องมี plan ในการจองโรงแรมไว้ ว่าเขาอยากจะไปนู่นนั่นนี่บางคนไปหัวหินไปภูเก็ตนนนี่นะคะเขาก็จะจองโรงแรมไว้จองห้องไว้อยู่แล้ว แน่นอนนะคะการที่เขาจองโรงแรมจองห้องไว้แล้วไปเจอเฮานะคะอันนี้เป็นคำถามหลายคำถามที่หลายคนสงสัยว่าเราควรจะนอนกับเขาดีไหมอันนี้แล้วขึ้นอยู่ที่ มันขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะถามว่าพี่ลินนอนไหมพี่ลินนอนนะคะตั้งแต่วันแรกนะคะตั้งแต่วันแรกที่เขาบินไปหาพี่ลินที่เมืองไทยนะคะคืนนั้นเราก็นอนด้วยกันเลยนะคะ อันนี้บ่ดูนะแล้วแต่คนจะคิดเพราะว่าพี่ลินคิดว่าการที่คุยกันแชทกันมาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันเป็นการเริ่มที่จะเรียนรู้กันเริ่มที่จะคบกันแล้วแล้วก็มันก็เป็นปกติของสังคมฝรั่งอยู่แล้วการคบกันการอยู่ในช่วงคบกันเนี่ยมันการมีเซ็กการมีอะไรกันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของฝรั่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็พี่ลินก็โตแล้วไงเธอฉันอายุก็ช่วงนั้นที่สามีเก่าดิฉันบินไปฉันก็โตแล้วลูกสองแล้วฉันสามารถเป็นผู้ใหญ่แล้วฉันสามารถตัดสินใจเองได้ไงคะฉันก็เลยไม่แคร์นะคือเห็นเขาฉันชอบเขา โอเคฉันคิดว่าคนคนนี้มันโอเคแล้วเราคุยกันมัน คือฉันชอบเขาคือดูลักษณะท่าทางคือฉันชอบเขาเขาเป็นตาแซ่บฉันก็นอน อันนี้มันก็คือเป็นการตัดสินใจของฉันเองตัวของฉันเองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะถ้าไผบ่อยากนอนก็บ่ต้องนอนถ้าเกิดบ่มักเขาเห็นเขาครั้งแรกบินไปเมืองไทยบ่อยากนอนก็บ่ต้องนอนนะคะแล้วก็แต่สำหรับพี่ลินพี่ลินนอนนะคะ นะพี่ลินเตรียมตัวยังไงคือเขาจองโรงแรมไว้ตอนนั้นเขาจองโรงแรมไว้ที่หัวหินเนาะแล้วก็พี่ลินก็รู้แล้วว่าคือถ้าจองโรงแรมไว้มาหาเราใช่ไหมคือเขาอุตส่าห์บินจากต่างประเทศเพื่อที่จะมาเยี่ยมเราคือเขาลงทุนอะลงทุนบินมาจากต่างประเทศเพื่อที่จะมาเยี่ยมเราเพื่อที่จะมาเจอเรามาเดทกับเราที่เมืองไทยคือเราต้องพยายามทำอะไรให้เขาประทับใจที่สุดนะคะในความคิดของพี่ลินเองนะคืออันดับแรกอย่างที่พี่ลินบอกพี่ลินเริ่มที่จะดูแลตัวเองเริ่มเปลี่ยนสีผิวให้ดูสวยดูสว่างแล้วก็อันดับที่2เขาจองโรงแรมไว้โอเคแน่นอนเราต้องไปนอนกับเขาที่โรงแรมแน่นอนคือพี่ลินจะ เริ่มไปเลือกซื้อชุดชั้นในนะคะชุดชั้นในที่ดูที่ใส่ดูแล้วดูเซ็กซี่นะคะนี่สิ่งที่2ที่พี่ลินทำนะคะ ไปเลือกซื้อชุดชั้นในไปดูชุดชั้นในไว้ใส่เวลาที่อยู่กับเขานะคะเวลาที่อยู่ร่วมกันให้ดูแบบดูดีดูเซ็กซี่ดูสวยให้ดูเหมาะกับเรานะคะแล้วก็อันดับที่3เลยที่พี่ลินเฮ็ดคือการเลือกชุดนอนพี่ลินก็ไปซื้อชุดชั้นในแล้วก็ชุดนอนที่ดูแล้วดูเซ็กซี่ดูสวยนะคะนี่แหละสิ่งที่พี่ลินทำคือมี3สิ่งก่อนที่เขาจะบินมานะคะหลังจากที่บินมาแล้วมาเจอกัน คือเขาก็ไปลงที่สนามบินแล้วก็เขาก็นั่งแท็กซี่ไปหาพี่ลินอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เพราะว่าตอนนั้นพี่ลินทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะพี่ลินเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าตอนนั้นพี่ลินทำงานห้างแล้วก็พี่ลินก็เช่าห้องทิ้งไว้แต่จริงๆแล้วพี่ลินก็เดินทางไป ทั่วนะคะไปขายของไปลงตามห้างจัดบูธจัดอะไรจัดรายการตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยพี่ลินก็ไปทั่วแต่ว่าพี่ลินก็มีห้องมีอพาร์ตเมนต์ของพี่ลินอยู่ที่กรุงเทพ เขาก็ ลงเครื่องที่สนามบินแล้วก็เขาก็นั่งเขาก็บอกแท็กซี่นะคะให้ พาเขามาหาพี่ลินอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะแล้วเขาก็มานะพี่ลินก็แค่ยืนรอเขาที่หน้าอพาร์ตเมนต์อะพี่ลินไม่ได้ไปรับเขาที่สนามบินนะ เพราะว่าพี่ลินบอกเขาเข้ามาถึงตอนเช้ามากตอนนั้นเขา landing ประมาณเขามาถึงเมืองไทย6 โมงเช้านะเธอถ้าฉันจะไปฉันก็ต้องออกไปตั้งแต่ตี 4ตี 5คือฉันขี้เกียจตื่นไงเธอคือคนฉันเป็นคนทำงานห้างไงคนทำงานห้างตื่นสายอยู่แล้วเธอก็น่าจะรู้ใช่ไหมก็เลยบอกว่าเธอก็เอาที่อยู่ฉันให้แท็กซี่ไปแล้วก็ให้เขามาส่งเธอที่อพาร์ตเมนต์ฉันก็แล้วกันคือวันครั้งแรกที่เขามาเนี่ยเขามาหาพี่ลินที่อพาร์ตเมนต์แล้วเราก็นอนด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์พี่ลินเลยนะคะนอนด้วยกันตั้งแต่ลงเครื่องมานะคะลงเครื่องมาแล้วก็คุยกันทำความรู้จักกันนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็พี่ลินก็จัดเลยนะคะพี่ลินไม่ปล่อยนะคะดิฉันไม่ปล่อยไปแน่นอนเพราะว่าพี่ลิน คือคุยกันมาแล้วคิดถึงกันแล้วอะไรประมาณนี้ พอมาเจอกันความโหยหาความคิดถึงกันความที่อยากจะเจอมันมีแล้วไงก็คือโอเคพี่ลินเจอเขาพี่ลินชอบคือเราก็คุยกันมานานแล้วพี่ลินชอบเขาเองก็คือเราก็มีอะไรกันเลยค่ะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็พอเสร็จก็ ไม่ได้นอนนะคะไม่ได้นอนเขาพี่ลินกับเขาก็ไม่ได้นอนที่อพาร์ตเมนต์นะคะตอนนั้นก็คือหลังจากนั้นช่วงบ่ายๆพวกพี่ก็จองไอ้นี่ไว้นะคะคือเช่ารถไว้จองรถไว้ให้ไปส่งที่หัวหินไปส่งที่โรงแรมที่เขา booking ไว้ที่เขาจองไว้เลยก็คือเราก็ไปตรงนั้นเลยก็คือนั่นเลยก็คือไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันที่หัวหินตอนนั้นจำได้ว่าครั้งแรกที่เขาไปอยู่ที่นั่นประมาณ3อาทิตย์นะคะก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ไปเที่ยวด้วยกันทุกวันคือช่วงที่อยู่ต้องทำอะไรไหมก็ถามว่าก็คือปกตินั่นแหละก็คือไปอยู่ด้วยกันออกไปหาเที่ยวด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็ พอตกเย็นมาเราก็ออกไปดินเนอร์ไปอะไรด้วยกันก็คือปกติคือใช้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่ลินแนะนำนะคะสิ่งที่ลินแนะนำคือทำอะไรก็ได้นะคะช่วงที่อยู่ด้วยกันทำอะไรก็ได้ทำให้เขารู้สึกประทับใจและมีความสุขความสบายใจที่ได้อยู่กับเรานะคะแค่นั้นพอแล้วนะคะแต่ว่า นั่นแหละมันก็เป็นวิธีการเป็นแนวทางที่พี่ลินทำนะคะใครจะเอาไปใช้บ้างก็พี่ลินก็ ไม่ได้ว่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมองว่ามันไม่ดีมันไม่งามมันไม่สวยนะคะที่จะไปมาถึงพอไปเจอกันแล้วก็นอนกับเขาเลยอะไรเงี้ย คือแล้วแต่คนจะคิดนะคะส่วนตัวพี่ลินเองแล้วพี่ลินอายุปูนนี้แล้วนะคะมีลูก2คนแล้วแล้วก็พี่ลินรู้สึกพี่ลินคิดว่าพี่ลินคบกับคุยกันมานานแล้วด้วยค่ะรู้สึกชอบพอกันแล้วก็คือมี plan ที่จะแต่งงานแค่แบบว่ามาดูตัวมาอะไรกันเฉยๆก็เลยพี่ลินก็เลยไม่ต้องคิดเยอะไงคะไม่ worry อะไรเยอะอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ถ้าเกิดว่าคุณเขาบินไปหาคุณที่เมืองไทยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบเขาคุณก็ไม่จำเป็นต้องนอนกับเขาก็ได้ นะคะแต่สำหรับพี่ลินพี่ลินอยากนอนพี่ลินก็นอนนะคะนั่นแหละสิ่งที่พี่ลินทำสิ่งที่พี่ลินเตรียมตัวมันก็มีแค่นี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายอะนะคะแล้วก็หลังจากนั้นที่ก็คืออยู่ด้วยกัน3อาทิตย์แล้วเขาก็บินกลับมา คือแล้วหลังจากนั้นพี่ลินก็เขาก็ทำเรื่องให้พี่ลินบินมา ประเทศนอร์เวย์เพื่อมาเยี่ยมเขานะคะก็ไปไปมามาไปไปมามา สรุปก็คือแต่งงานกันนะคะจะแต่งงานกัน จนมาอยู่ด้วยกันแล้วก็เลิกกันแล้วก็จนถึงเป็นพี่ลินทุกวันนี้นะคะก็นั่นแหละคือ story ของพี่ลินมันก็มีแค่นี้ก็ฟังก็เอาไปปรับเปลี่ยนใช้เอาไปเป็นแนวทางเดทต่อไปนะคะพี่ลินก็มี plan ที่จะเดทครั้งต่อไปอยู่ถามว่าพี่ลินจะนอนกับเขาไหมแน่นอนค่ะตอนนี้แน่นอนค่ะวันแรกที่ฉันไม่จ่งไว้แล้วค่ะน่าจะเก็บไว้ทำไมล่ะคะคุณนะคะใครจะเอาทริปเล็กๆน้อยๆของพี่ลินไปใช้บ้างก็ ไม่ได้ห่วงนะคะนะวันนี้ก็มาบอกเล่า90นะคะมาเล่ามาแนะนำ ก็มาแชร์แล้วกันพี่ลินใช้คำว่ามาแชร์แล้วกันนะคะเพราะว่าพี่ลินไม่อยากจะ ให้คำแนะนำกับใครในเรื่องนี้เพราะว่าคือพี่ลินเชื่อว่าทุกคนน่ะเป็นผู้ใหญ่มีความคิด มีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วตัดสินใจเองได้ใช้วิจารณญาณในการดำเนินชีวิตเองได้นะคะแต่ก็นั่นก็คือเป็นวิธีการมันเป็นวิธีการหนึ่งที่พี่ลินทำแค่นั้นเองนะคะนะยังไงวันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ